กระบะรุ่นยอดนิยม สวยถึกทน รุ่นขวัญใจฮอตฮิตตลอดการใช้ดีใช้ทนค่า maintenance ดูแลรักษาง่ายมากๆ ต้องรุ่นนี้คันนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องเบญจาค่ะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ที่นี่อุบลราชธานีนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้ค่ะน้องเบนมีรถกระบะยอดนิยมมาฝากกัน 1 คันนะคะ ส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น TOYOTA VIGO รถปี 2009 เครื่อง 3.0 มาพร้อมกับ 4 ประตูยกสูงนะคะ นี่หน้า VN Turbo นะคะ คันนี้ต้องบอกว่า รุ่นนี้เครื่องนี้เป็นรุ่นที่หายากมากๆในตลาดรถยนต์มือสองนะคะ เน้นย้ำเลยว่าหายากมากๆในตลาดรถยนต์มือสองนะคันนี้มาพร้อมกับ 4 ประตูยกสูงนะคะ ต้องบอกว่ารถปี 2009 รถปี 2009 คันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมนั้นดูแลรักษารถเป็นอย่างดีเลยนะคะ ถ้าสภาพขนาดนี้ปี 2009 กับราคานี้ คันนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลย ขออนุญาตพาชมในส่วนของรอบๆตัวรถค่ะ คันนี้นะคะจะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะ พร้อมกับไฟตัดหมอก คู่หน้าเลยนะคะ สีนี้หน้าเล่มสีเทานะคะ สีเทาบางคนก็เรียกว่าสีน้ำตาลเนาะ สีน้ำตาลนะคะ นี่แต่งซุ้มล้อมาให้นะคันนี้แต่งซุ้มล้อมาให้ ความพิเศษของคันนี้ต้องบอกว่าซื้อไปในราคานี้ไม่ต้องไป service อะไรเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าคันนี้เราเปลี่ยนยางมาให้ใหม่นะคะ แม็กนี่เป็นแม็กเดิมๆจากสเปคเดิมของตัวรถนะคะ แต่นี่เลยนะคะ เปลี่ยนยางมาให้ใหม่เป็นยางปี 2023 เปลี่ยนมาให้ทั้งหมด 4 เส้นค่ะ สัปดาห์ที่ 38 นะคะ ปี 2023 นะคะ คันนี้ซูมมา นี่นะคะ ให้มาเห็นใกล้ๆเลยนะคะ คันนี้ เครื่อง 3.0 นะ ขับ 2 นะคะ ไม่ใช่ขับ 4 นะ คันนี้นะคะ แล้วก็เป็น 265 265 65 R17 นะคะ เป็นล้อขอบอลลอย 17 นะคะ บันไดข้างนะคะ มีบันไดข้างมาให้ว่าเป็นตัวยกสูงเครื่อง 3,000 นะคะ เร็วแรงนะคะ รุ่นนี้ใช้ได้ทุกสถานการณ์ ต้องบอกว่าถ้าเน้นการใช้งานที่เข้าไร่เข้าสวน หรือแม้กระทั่งเน้นการใช้งานไปนู่นไปนี่ ไม่ได้ใช้สมบุกสมบันคันนี้ก็เหมาะเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ <laughs> ยังอยู่นะคะ คันนี้ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมนั้นดูแลรักษารถมาดีมาก ดีขนาดไหน ชุดแต่งของแต่งเล็กๆน้อยๆนี่คือ ดูสิคะ มีมาให้ครบเรียบร้อย ที่สำคัญคันนี้ต้องบอกว่าภายในนั้นนี่เลย ดูความรักรถความทนุถนอมรถของเจ้าของเดิมค่ะ ข้างๆ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นลายไม้นะคะทำมาให้นะ เจ้าของเดิมเขาดูแลรถดีมากๆเลยนะคะ คนซื้อต่อไปหรือว่าลูกค้าท่านต่อไปนะคะ ก็อุ่นใจได้เจ้าของเดิมที่เขาดูแลรถ ฉะนั้นมั่นใจในตัวรถค่ะ ตกแต่งลายไม้มาให้ตรงแผงคอนโซลตรงกลางค่ะ สวยงามมากๆเลย ภายในนั้นเป็นเบาะหนังนะ ดูคันเกียร์ค่ะ คันเกียร์นั่นก็ทำมาให้นะ นี่ เห็นไหมคะ ชัดเจนนะคะ สวยงามมาก คันนี้สวยงาม เพราะเน้นย้ำว่าเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆ เป็นเบาะหนังไม่ต้องไปตกแต่ง หรือไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มอย่างที่น้องเบนบอก ซื้อไปพร้อมขับพร้อมใช้งานได้เลย ถัดมาค่ะในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านในนั้นก็สวยสะอาดสะอ้านนะคะ นี่บนผนังก็คือ สภาพเท่านี้ถือว่าสวยงามนะคะ สวยงามห้องเก็บของที่วางแก้วตรงนี้นะคะ บางคันเนี่ยหลุดนะนี่ แต่คันนี้คือรถสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งาน ข้อดีของ 4 ประตูนะคะ ใช้งานได้หลากหลายอเนกประสงค์อย่างที่หลาย ๆ คลิปที่น้องเวนบอกนะ เป็นรถกระบะขนของก็ได้ เป็นรถเก๋งก็ได้ และข้อดีของตัวยกสูงคือ ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีนะคะ ขึ้นลงสะดวกด้วยความเป็น 4 ประตูค่ะไหมคะ นี่มีบันไดข้างมาให้ ขึ้นลงก็สะดวกนะคะ เปลี่ยนยางไม่ใหม่4เส้นอย่างที่น้องเบนบอกนะคะ ถามว่าริ้วรอยนั้นน้อยมากๆเลยนะคะ ริ้วรอยน้อย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนี่ ดูในส่วนของกระบะหรือว่าแม็กไดเลอร์ด้านหลังนะคะและต้องบอกว่าถ้าเจ้าของเดิมไม่ดูแลรักษาดีจะไม่ได้สภาพนี้เลยนะคะริ้วรอยค่อนข้างน้อยหรือว่าน้อยมากๆนะคันนี้กับรถปี 2009 คันนี้อายุอานาม ผ่านการใช้งานมาแล้ว 15 ปี แต่สภาพนั้นยังคงความสมบูรณ์นะคะ ความสมบูรณ์ เห็นไหมคะ ด้านหลังเนี่ยน็อตเดิมๆทุกตัวเลยนะคะ ฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่าคุณจะได้รถสวยประวัติดี ไม่ชนไม่คว่ำไม่อุบัติเหตุนะคะ ต้องคันนี้เลย และบวกกับเจ้าของเดิมที่เขาดูแลรักษารถมาดีค่ะ เกียร์ดี แอร์เย็นเพลงเพราะช่วงล่างดี นี่นะคะ ต้องคันนี้เลย กับรถปี 2009 นะ ประวัติเดิมนะคะของตัวรถนี่นะคะ ต้องบอกว่าเป็นรถมือเดียวออกห้างเลยนะคะคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างนะคะ ใช้ไม่ช้ำไม่เปลี่ยนมือไม่หลายคนนะคะคันนี้โหสภาพ เดี๋ยวน้องเบนขออนุญาตให้ดูในส่วนของเลขไมล์ค่ะ เข้ามาดูเลขไมล์ใกล้ๆค่ะ คันนี้ไมล์วิ่งมาที่ 339,920 กิโลนะคะคันนี้ 29,920 กิโลค่ะ ตรงนี้คือสวยงามสะอาดสะอ้านนะคะ นี่ ปรับแอร์นะคะ ปุ่ม power outlet อยู่ตรงนี้นะคะ ช่องใส่ของริ้วรอยค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ ริ้วรอยค่อนข้างน้อย เพราะว่าดูแลดีนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้นะคะ เป็นรถเครื่องยนต์ 2,000 นี่ค่ะ ต้องบอกว่าคันนี้นะคะ เป็นรถเครื่องยนต์ 2,982 ซีซี หรือ 168 แรงม้านะคะ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีดนะคะ คันนี้ นี่ฝากระโปรงเดิมค่ะ น็อตเดิม น็อตฝากระโปรงยังไม่เคยแกะนะคะ แก้มข้างเดิม คานหน้าเดิมนะคะ เครื่องยนต์นี่ เห็นตัวน้ำยาหล่อเย็นไหมคะ ดูสภาพคือแบบว่าสวยกริบเลยนะ สวยกริบ ถ้าเจ้าของเดิมไม่ดูแลรักษามาดีจะไม่ได้สภาพขนาดนี้เลยนะและต้องบอกว่าคันนี้นะคะ กุญแจสำรองมีมาให้ คือจะดูแลดีขนาดไหนทุกอย่างคือครบพร้อมใช้งานนะคะคันนี้ คันนี้ค่ะกับราคา 359,000 บาท 359,000 บาท ตอนนี้รถมีน้อยมากๆในตลาดรถมือสอง รับรองว่าคุณจะคุ้มมากๆกับราคาและคุณภาพเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้น้องเบนต้องฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ และสวัสดีปีใหม่อีกครั้งค่ะ เจอกันปีหน้านะคะ ปีมังกรทองปี 2567 ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ